ถึงไหม
ไม่เอา
ต้องหายบอกไม่ถึง ใช่ใช่ใช่ หลวงพ่ออยู่คนนี้ครับลูก
นี่ครับแค่ ซ่อมรถอย่างเดียวแล้วก็แล้วก็ค่าเสียเวลามาแค่นั้นครับ
อันนี้คือค่าเสียเวลาเนาะ
ครับเป็นค่าซ่อมรถกับเสียเวลาครับ
รถเท่าไหร่
ตกแล้ว หมื่นนึงครับ
หมื่นหนึ่ง
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
ค่าซ่อมรถแปดพันครับ
อ๋อค่าซ่อมรถแปดพันนะครับเนาะอ๋อแล้วก็ค่าเสียเวลาประมาณสองพันบาท
ครับ
คือที่เขาชนที่ไหน
แต่เปิ้ลก็ไม่ได้ติดใจเรื่องเอาเอาคลิปไปพูด
แล้วก็ไปเนาะ
ไม่ว่าจะได้เนาะ
ครับ มันจะหมดที่หา
ก็อย่างที่นำเรียนครับ พอวันนี้ได้มาพูดคุยกันแล้วครับก็เข้าใจกันนะครับเข้าใจกันแล้วนะครับก็ก็ไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกันแล้วครับครับผมครับ
แล้วอย่างคนที่ขับรถตุ๊กๆนี่รับผิดชอบอะไรยังไงคะ
รถตุ๊กๆได้รับการชดใช้ไปในวันที่เกิดเหตุเรียบร้อยครับทางตุ๊กๆก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับครับผมครับ ท่านี้ที่ผิดเราก็ว่าไปตามผิดครับเนาะส่วนไหนที่ถูกเราก็ว่าไปตามถูกครับเราก็จะดำเนินการในทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายครับแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยก็ก็นำเรียนว่าอาจจะต้องมันใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าในการที่เราจะพิจารณาดำเนินคดีกับใครหรือดำเนินการยังไงเนี่ยเราต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานที่มีความน่าเชื่อนะครับนะครับว่ามีความผิดเกิดขึ้นแล้วจริงนะครับเราก็จะดำเนินการตามกฎหมายครับ
ทางกู้ภัยเราโอเคยอมรับ ตกลงกันเจรจากันโอเคแล้วใช่ไหมคะ
โอเคครับ
แล้วใช่ไหมคะ
พอใจแล้วครับ
เราก็ไม่ติดใจเรื่องอะไรละ
ไม่ติดใจครับ